ครับผมก็ สวัสดีครับวันนี้ก็ จะมาย้ายนะครับลูกกบนะครับอายุประมาณ3 สัปดาห์นะครับนับแต่หางหดนะครับตอนนี้ก็คืออนุบาลไว้อยู่ที่บ่อปูนนะครับผมตอนนี้ก็เริ่มกินอาหาร เบอร์3ได้แล้วนะครับผมก็เดี๋ยวจะย้ายลงมาเลี้ยงที่ กระชังตรงนี้นะครับผมเป็นกระชังน้ำนะครับผมก็ได้จัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วก็ใส่แพยางไว้แล้วนะครับผมถ้าเกิดใครไม่มีแพยางก็เตรียมพวกแพไม้หรืออะไรก็ได้นะครับผมให้กบเกาะนะครับเดี๋ยวเรามาดูกระชังนะครับที่จะเตรียมไว้นะครับ ครับผมอันนี้เป็นกระชังขนาดประมาณ2 คูณ 2 เมตร 50นะครับผมก็จะย้าย ลูกกบนะครับที่เลี้ยงไว้เพื่อทำพันธุ์นะครับผมก็ที่อนุบาลไว้ในบ่อปูนนะครับก็มีอยู่ประมาณ400 กว่าตัวนะครับประมาณ 400-500 นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมก็จะย้ายลงมาที่ กระชังตรงนี้นะครับผมเนื่องจากว่ามันก็สะดวกนะครับเราไม่ต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำนะครับตลอดนะครับเพราะว่า บ่อนี้นะครับก็เป็นบ่อลูกอ๊อดนะครับผมบ่อลูกอ๊อดตัวนั้นก็คือคั่นไว้สำหรับลูกอ๊อดที่หางเริ่มหดเป็นกบก็คือจะลงบ่อนั้นนะครับเวลาหางหดจะได้เอาสะดวกหน่อยนะครับอันนี้ก็คือเป็นบ่อลูกอ๊อดนะครับก็มาปล่อยให้หางหดเหมือนกันแต่ว่าหางหด หมดแล้วนะครับผมหมดแล้วนะครับเดี๋ยวรอชุดใหม่ลงมานะครับผมก็ในขณะเดียวกันนะครับก็เอากระชังนะครับมาไว้ตรงนี้นะครับเพราะว่าจะได้นำกบที่ จะเลี้ยงไว้นะครับผมมาลงตรงนี้นะครับเพราะว่าน้ำก็ค่อนข้างที่จะถ่ายเทสะดวกอยู่นะครับผมถึงแม้ไม่ได้เปลี่ยนน้ำแต่ว่าด้วยความกว้างด้วยแล้วก็ระดับน้ำที่มันลดลงแล้วก็เติมอยู่ตลอดนะครับประมาณสัปดาห์ละครั้งหรือ2 สัปดาห์ต่อครั้งนะครับผมทำให้น้ำมันก็ค่อนข้างจะถ่ายเทดีอยู่นะครับผมแล้วก็จำนวนกบก็จะไม่ค่อยเยอะนะครับผมที่เอาลงมาตรงนี้นะครับผมก็ส่วนมากนะครับในการเก็บกบนะครับก็จะส่วนมากนะครับผมจะเลี้ยงในกระชังน้ำนะครับในกระชังถ้ามีสระก็ลงสระนะครับเพิ่นว่าในสระปลาจะค่อนข้างเยอะนะครับเวลาถ้าเกิดปลาเยอะนะครับเวลาเราหว่านอาหารนะครับปลาก็จะคอยมาต่อตามขอบกระชังตรงนี้นะครับแล้วมันก็จะเป็นรูนะครับทำให้ ปลานะครับเข้าไปในกระชังได้นะครับผมก็เลย เอามาลงใน บ่อนี้ดีกว่านะครับผมก็เดี๋ยว เราไป ย้ายกบกันมานะครับอันนี้ก็ อย่าลืมนะครับก็เตรียมแพยางเตรียมอะไรก็ได้นะครับผมมาไว้นะครับผมก็ ถ้าเทียบ ขนาดกระชังกับกบก็โอเคนะครับประมาณนี้ก็ถือว่า พอที่จะรับกบได้นะครับปกติก็กระชังขนาดนี้ก็รับกบได้อยู่ประมาณ 400-500 ตัวนะครับผมก็พอดีนะครับเดี๋ยวไป ไปย้ายกบกันนะครับเดี๋ยวไปดูกบที่จะย้ายมานะครับ ครับผมก็จะมาย้ายกบชุดนี้นะครับผมก็ น่าจะประมาณราวๆ400นะครับน่าจะประมาณนี้นะครับนี้กบอายุประมาณ3สัปดาห์นะครับ3สัปดาห์เศษๆนะครับผมก็ตัวก็จะค่อนข้างเริ่มโตแล้วนะครับผมชุดนี้ก็คือจะเก็บไว้ทำพันธุ์นะครับผมเก็บไว้ทำพ่อแม่พันธุ์ก็คือเป็น กบในบ่อผมเองนะครับที่เพาะขึ้นมานะครับผมแล้วก็แต่ละปีก็คือจะเก็บไว้ทำพันธุ์อยู่นะครับเก็บไว้แซมนะครับแซมกบ รุ่นพ่อแม่พันธุ์นะครับ ในทุกๆปีนะครับผมเพราะว่าปกติก็คือเก็บไว้อยู่ประมาณ2ปีถึง3ปีนะครับแล้วก็จะเก็บนะครับกบบ่อเดียวกันนะครับผสมเพื่อทำพันธุ์อยู่ประมาณ3รุ่นนะครับ3รุ่นเนาะนะครับจะสามารถกลับไปดูคลิปได้นะครับผม เกี่ยวกับเรื่องการเก็บกบนะครับไว้ทำพันธุ์นะครับก็เก็บไว้3รุ่นเนาะก็คือ รุ่นแรกก็คือรุ่นพ่อรุ่นแม่นะครับของกบรุ่นนี้นะครับสมมตินะครับรุ่นที่2ก็คือรุ่นกบชุดนี้นะครับเก็บไว้ทำพ่อแม่พันธุ์แล้วก็รุ่นที่3ก็คือรุ่นลูกของกบ รุ่นนี้นะครับที่จะ ผสมนะครับไว้ทำพันธุ์นะครับในกบ บ่อเดียวกันนะครับผมก็อันนี้ก็ยังไม่ค่อยได้คัดไซส์นะครับ ก็ไม่ค่อยได้คัดไซส์นะครับก็อาจจะมีตัวเล็กบ้างนะครับแต่เราก็ถ้าสมมติว่าอยู่ในบ่อปูนหรือท่อซีเมนต์นะครับอัตราการกินกันก็จะค่อนข้างสูงเนาะนะครับคราวนี้นะครับเวลาย้ายไปลงใน กระชังน้ำนะครับอัตราการกินกันก็จะน้อยลงนะครับเนื่องจากว่า แรงดึงแรงฉุดเขาจะน้อยนะครับเนื่องจากว่าขาเขาไม่ถึงน้ำเนาะนะครับผมการกินกันก็จะน้อยลงนะครับก็เดี๋ยวลงไปช้อนตักเอากบชุดนี้นะครับผมเดี๋ยวเอาไป ปล่อยไว้ในกระชังที่ เตรียมไว้นะครับผมเดี๋ยวลงไปจับเอานะครับที่แรกว่าจะนับดูก็คงไม่นับนะครับก็คงคร่าวๆก็ประมาณ 300-400นะครับก็ประมาณนี้นะครับผม ครับผมอุปกรณ์ก็ใช้ถังนะครับเนื่องจากว่า เอาไประยะใกล้ๆนะครับไม่ไกลเนาะนะครับถ้าไกลก็จะใส่กระสอบนะครับแต่นี้คือไปใกล้ๆนะครับนิดเดียวนะครับ10 กว่าเมตรนะครับผม ก็อุปกรณ์ก็มีถังนะครับถังนี้ก็คือใส่น้ำนะครับเพื่อป้องกันกบกระโดดนะครับผมที่แรกว่าจะไม่นับนะครับก็เดี๋ยวลองนับดูนะครับจะได้ เช็คจำนวนกบด้วยนะครับว่าที่เก็บไว้ทำพ่อแม่พันธุ์ในปีต่อไปมันมี มากน้อยขนาดไหนนะครับว่าเราต้องหาเพิ่มไหมหรือต้องเก็บเพิ่มไหมนะครับผม ก็เดี๋ยวเอา แผ่นยางนี้ออกก่อนนะครับ ส่วนมากกบที่เก็บไว้ทำพ่อแม่พันธุ์ก็คือจะเป็นกบ ชุดแรกๆนะครับชุดแรกๆหรือว่าชุดหัวปีนะครับ ส่วนมากมันจะตัวโตนะครับมันจะพร้อมนะครับสำหรับทำพ่อแม่พันธุ์ในปี ต่อไปนะครับซึ่งว่าเราทำ ท้ายปีนะครับถ้าเราเก็บกบในช่วงเดือน สิงหากันยาพวกนี้นะครับผมเวลาถึงฤดูผสมพันธุ์ในปีต่อไปมันก็จะค่อนข้างที่จะไม่พร้อมนะครับไม่ใช่ว่ากบอายุได้แค่ประมาณ 4-5-6 เดือนเองนะครับเพราะว่ากบที่พร้อมผสมพันธุ์ก็คือต้อง8 เดือนขึ้นไปเพราะนั้นนะครับเราต้องวางแผนนะครับก็คือต้องเก็บกบช่วงหัวปีนะครับหรือว่า จะเก็บกบ ในแต่ละรุ่นที่หางหดนะครับอาจจะเป็นกบที่หางหดก่อนในชุดแรกๆนะครับมันอาจจะ ไม่พร้อมสำหรับจำหน่ายนะครับนี่จะว่ากบนะครับหรือว่าลูกอ๊อดที่หางหดในชุดแรกๆก็ประมาณ 5-10% แล้วก็เลือกเก็บชุดนี้ไว้นะครับเนื่องจากว่าลูกอ๊อดที่โตๆแล้วก็หางหดก่อนนะครับส่วนมากมักจะเป็นตัวเมียนะครับหรือว่าพวกกบหัวปีประมาณนี้นะครับก็มักจะเป็นตัวเมียซะมากกว่านะครับส่วนกบท้ายปีตัวเขาจะเล็กนะครับก็ส่วนมากนะครับก็คือ เปอร์เซ็นต์ในการเป็นตัวผู้นี้จะค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ความพร้อมเขาก็จะยังไม่พร้อมเนาะนะครับเดี๋ยวมาจับแล้วก็เดี๋ยวผมจะลองนับดูนะครับว่าได้เท่าไหร่เนาะนะครับ อันนี้คือยังไม่ได้เปลี่ยนน้ำออกนะครับเพราะว่า ถ้าปล่อยน้ำออกเดี๋ยวกบมันจะกระโดดนะครับกระโดดแล้วบางที เราไม่ได้ล้างให้บ่อแห้งก่อนนะครับมันก็อาจจะเป็นพวกน้ำพวกอะไรนะครับอันนี้ก็คือปล่อยให้มีน้ำนะครับไปเลยหรือบางคนก็อาจจะเวลาจับกบก็คือเติมน้ำให้มันเยอะไปเลยนะครับกบจะได้ลอยก็คือใช้สวิงนะครับมาตักเอาก็จะง่ายขึ้นนะครับถ้าสมมติว่าเราปล่อยให้น้ำแห้งเวลาจับมันก็จะ จับลำบากนะครับผมอันนี้ก็เลือกที่จะ ปล่อยน้ำแล้วก็ค่อยจับนะครับมันจะง่ายกว่าเนาะนะครับผมก็เดี๋ยวจับก่อนนะครับผม ได้แล้วครับ100 ตัว ตัวนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับเนี่ย นะครับอันนี้กบ100ตัวนะครับ เดี๋ยวเอาไปปล่อยก่อนนะครับ ผมก็ ที่เหลือนะครับ ก็ยังเหลือเยอะอยู่นะครับ ก็คาดว่าน่าจะประมาณ300-400นี้น่าจะได้นะครับ เดี๋ยวเอาไปปล่อยก่อนนะครับ เดี๋ยว จะจับทีละร้อยทีละร้อยนะครับครับผมก็เดี๋ยวเอามาปล่อยในบ่อที่เตรียมไว้นะครับก็ในกระชังนะครับ ก็ค่อนข้าง รกนิดนึงนะครับ ยังไม่ได้ตัดหญ้าเนาะ นะครับมาแล้วนะครับ นะครับ ก็ เตรียมกระชังไว้แล้วนะครับ ผมก็เดี๋ยวนำกบ ชุดนี้นะครับ เทลงไปเลยนะครับ ลงไปเลยครับ ไหน นี่คือ100ตัวนะครับ เวลามาลงตรงนี้เขาจะค่อนข้างจะสดชื่นนะครับ เดี๋ยวจะมาถ่าย การเจริญเติบโตของเขาเรื่อยๆนะครับผม เดี๋ยวไปจับมาอีกครับ เดี๋ยวไปจับมาอีกเนาะนะครับ ครับผม100ตัวแรกก็ไปเก็บแล้วนะครับ ผมเอาไปปล่อยเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวนี้ก็เดี๋ยวมานับไปต่อนะครับ ถ้าสมมติมันมีอยู่300ตัวผมก็ต้องเดิน3เที่ยวนะครับ ในการไปปล่อย ถ้ามี400ก็ต้องเดิน4เที่ยว หรือ500ก็ต้องเดิน5เที่ยว ก็ไม่เป็นไรนะครับ มันก็เป็นความสุขเล็กๆนะครับ ถ้าเกิดใครเลี้ยงกบก็จะเห็นว่าในแต่ละวันนะครับ กิจกรรมก็อยู่แต่กับกบนะครับ เดี๋ยวย้าย ลูกอ๊อดบ่อนี้ไปบ่อโน้น เดี๋ยวย้ายลูกอ๊อดตัวโน้นมาตรงนี้ เดี๋ยวย้ายกบหางหดไปอนุบาลบ่อโน้นนะครับ ก็ย้ายไปย้ายมาเนี่ยก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ผมถ้าเกิดใคร เลี้ยงกบก็จะเข้าใจนะครับ ว่ากิจกรรมในแต่ละวันเราทำอะไรบ้างนะครับ เหมือนจะไม่มีอะไรแต่ว่าก็ทำอยู่ตลอดนะครับ ไม่ได้หยุดได้หย่อนนะครับ ผมก็เดี๋ยวมาจับอีกนะครับ ผมก็กบชุดนี้ก็ค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ เดี๋ยวให้ดูมันแข็งแรงขนาดไหนเนาะ นะครับเนี่ย นะครับสังเกตนะครับเนี่ย นะครับ มันก็จะส่วนมากผม จะไม่ค่อยได้ คัดไซส์นะครับ เนื่องจากว่ากบรุ่นนี้ก็คือเป็นกบที่เลี้ยงไว้เพื่อทำพันธุ์นะครับ ก็เลยไม่ได้ขุนขายหรือขุนอะไรก็เลยไม่ได้ซีเรียสเรื่องการคัดไซส์นะครับแต่ถ้าเกิดเราจะเลี้ยงจริงๆให้โอกาสอัตราการรอดสูงก็คือต้องคัดไซส์นะครับ แต่นี้คือเป็น ลูกกบที่เพาะรุ่นแรกๆนะครับ ผมมันก็ถ้าจะคัดไซส์นะครับ มันก็จะน้อยนะแต่ก็มีบ้างนะครับที่คัดไซส์ไว้ไปเลี้ยงในท่อก็ประมาณ 30-40 ตัวนะครับ ก็คือมันหางหดก่อนนะครับ ผมก็เลยต้องแยกไปเลี้ยงนะครับ ส่วนพวกนี้ก็คือยังคละไซส์อยู่นะครับ แต่ก็ไม่เป็นอะไรครับ ก็อาจจะมีกินกันบ้างนะครับ ก็เล็กน้อยเป็นเรื่องปกตินะครับ แต่หลังจากนี้นะครับ ย้ายไปลง กระชังน้ำแล้วนะครับ อัตรา การกินกันก็จะค่อนข้าง น้อยลงนะครับ ผม พอดีกบร้องข้างๆ ก็จะเป็นบ่อกบตัวผู้นะครับอันตรงฝั่งนี้นะครับ ตรงฝั่งนี้เนาะนะครับ เดี๋ยวมาจับต่อครับ จับกบนะครับ ไม่ได้จับต่อนะครับ จับกบต่อนะครับ ครับผมก็200ได้แล้วครับเนี่ยนะครับ นี่คือ ร้อยที่2นะครับก็เดี๋ยว ไปปล่อยกันนะครับ ไป เดี๋ยวมาปล่อยนะครับอันนี้คือ ร้อยที่2นะครับก็อยู่นี่ก่อนแล้วนะครับ101นะครับเดี๋ยวตัวที่ นี่ร้อยที่2นะครับ เทลงไปเลยนะครับ อีก2ตัว ลงแล้วนะครับ200นะครับอยู่ตรงนี้นะครับก็เดี๋ยว เอามาอีกนะครับผมเดี๋ยวต้องหา ถังเพิ่มนะครับผมเพราะว่า จะได้ ลด นะครับรอบการเดินลงนะครับผม ไปเดี๋ยวเอาถังมาเพิ่มนะครับ ครับผมคราวนี้ เอามาเพิ่ม2ถังนะครับจะได้ไปครั้งละ200ตัวนะครับเพราะว่า มีถังอยู่นะครับแล้วก็ไม่น่านะครับที่ยิงเอามา2ถังแล้วก็ ไป2รอบน่าจะหมดแล้วนะครับ400ตัวเนาะนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็ ความสุขเนาะนะครับเดี๋ยว คัดกบต่อนะครับ นะครับได้แล้วนะครับ รอบนี้เดี๋ยวไปครั้งละ2ถังนะครับถังละ100นะครับตอนนี้ก็คือปล่อยไปแล้ว200นะครับและอีก2ถังนี้ก็อีกถังละ100ก็รวมกันเป็น400แล้วนะครับผมก็ น่าจะเหลืออีกประมาณ100นะครับประมาณ100ตัวน่าจะได้สรุปแล้วก็คือ ที่ เก็บไว้นะครับก็ประมาณอยู่500ตัวนะครับก็เดี๋ยว ไม่รู้ว่า เวลาถึงฤดูผสมพันธุ์ปีหน้านะครับจะเป็นกบตัวผู้หรือตัวเมียมากน้อยขนาดไหนก็เดี๋ยวค่อยไปคัดอีกทีหนึ่งนะครับผมหรือ ก็คงต้องติดตามไปเรื่อยๆนะครับผมถ้าใครอยากรู้ก็คือลองติดตามการเลี้ยงชุดนี้นะครับไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะถึง ฤดูผสมพันธุ์ปีหน้านะครับผมค่อยจะมาแยกกบตัวผู้กับกบตัวเมียนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาลุ้นกันว่านะครับชุดนี้นะครับเป็นรุ่นแรกของกบที่เพาะไว้นะครับจะมีตัวผู้ตัวเมียมากน้อยขนาดไหนนะครับตัวไหนมากกว่าน้อยกว่าและกบจะ ตัวโตมากน้อยขนาดไหนนะครับถ้านับไปก็ ช่วงนี้ก็ประมาณเดือน พฤษภานะครับเนี่ยกบรุ่นนี้นะครับพฤษภาก็มิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาก็10 เดือนนะครับก็สามารถเพาะได้เพราะว่ากบ8 เดือนนะครับผมเพราะนั้นชุดนี้เดือนมีนาสามารถนำกบชุดนี้ไปเพาะได้นะครับเดี๋ยวไปปล่อยกันนะครับ นะครับผมก็มาอีก200นะครับผมถังละ100เนาะนะครับก็ ปล่อยลงไปแล้ว200ตัวนะครับเดี๋ยว มาปล่อยลงไปเลยครับ โอ้ยเหี้ย เอ้ยยังไม่หมด หมดยัง หมดแล้วนะครับหมดแล้วหมดแล้ว เดี๋ยว เอาอีกถังนะครับ นะครับเดี๋ยวถังนี้นะครับถังนี้ก็ อีก100นะครับผม อีก100เดี๋ยวปล่อยลงไปเลยนะครับ มันสูงนะครับมันสูงก็เลยจำเป็นต้องเทลงก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะมันเป็นพื้นน้ำนะครับ เป็นพื้นน้ำนะครับไม่ค่อยมีผลอะไรนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นพื้นปูนนี้ถ้าเทลงไปสูงขนาดนี้อาจจะจุกได้นะครับ หมดแล้วนะครับผมก็ ลงมาแล้ว400นะครับเนี่ยนะครับ400กับพื้นที่บ่อขนาด2 คูณ 2.5 เมตรนะครับผม ก็น่าจะเหลืออีกประมาณ100นะครับประมาณอีก100นะครับก็ บ่อนี้ก็น่าจะรับได้นะครับประมาณ 500-600 นะครับถ้าที่ดูขนาดของกบนะครับแต่ถ้าเกิด เวลากบโตขึ้นก็500นี่ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะ หนาแน่นนะครับต้องแยกเนาะนะครับบ่อนี้น่าจะรับได้อยู่ประมาณที่300นะครับกรณีกบโตแล้วนะครับเดี๋ยวอีกประมาณ2เดือนนะครับกบ2เดือนหรือ3เดือนนะครับเดี๋ยวค่อยแยกนะครับเดี๋ยวค่อยดูอีกทีนะครับเดี๋ยวไปจับอีกรอบนึงนะครับคงเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับผม นะครับก็เดี๋ยวมาจับชุดสุดท้ายนะครับก็อย่าลืมนะครับทุกครั้งที่จับนะครับในถังก็คือใส่น้ำไว้นะครับกบจะได้ไม่ต้องจะได้ไม่กระโดดนะครับก็ใส่พอสมควรนะครับอย่าใส่เยอะนะครับเพราะว่าถ้าใส่เยอะกบมันจะว่ายน้ำเดี๋ยวถ้าเกิดเราใส่กบเยอะไปเดี๋ยวท้องเขาจะอืดนะครับ ทุกครั้งที่ขนย้ายนะครับคือไม่ได้ให้อาหารนะครับงดให้อาหารนะครับเพราะว่าถือว่ากบกินอาหารใหม่ๆนะครับมัน ท้องเขาจะแน่นไปด้วยอาหารแล้วเวลาเราขนย้ายอะไรนะครับทำให้กบท้องอืดแล้วมันทับกันหรืออะไรมันอาจจะตายได้นะครับเพราะนั้นนะครับทุกครั้งที่มีการขนย้ายก็คืองดอาหารนะครับ ในวันนั้นนะครับผมเดี๋ยวมาจับต่อนะครับ ครับผมก็จับเสร็จแล้วนะครับชุดสุดท้ายนะครับก็ได้อีก160ตัวนะครับผม160ตัวก็แสดงว่าปล่อยไปแล้ว400ก็อันนี้100แล้วก็60รวมทั้งหมดนะครับก็คือ560ตัวก็ตีไว้ตัวเลขกลมๆก็คือประมาณ500เนาะนะครับเผื่อตายเผื่ออะไรบ้างนะครับเผื่อรอดไหมปีหน้าไม่รู้ว่าจะถึง560ไหมนะครับก็ตีเอากลมๆก็คือ500ตัวนะครับที่เก็บไว้ทำพันธุ์นะครับเดี๋ยวไปปล่อยนะครับเดี๋ยวเราไปปล่อยเดี๋ยวค่อยไปดูว่าเขาจะอยู่กันอย่างไรนะครับผม ครับผมคราวนี้ก็มาปล่อยชุดสุดท้ายนะครับอีก160นะครับก็ตีกลมๆก็คือ ประมาณ500นะครับรวมทั้งหมดแล้วนะครับผม ก็ เลี้ยง นนละครับคราวนี้นะครับก็คง เลี้ยงไว้จนเป็นพ่อแม่พันธุ์ปีหน้านะครับผม เดี๋ยวเทลงไปเลยนะครับ ได้ไหมเอ่ยโอ้เทลำบากนะครับมือเดียว ลงไปแล้วนะครับ หมดยัง ยังอยู่ หมดแล้วนะครับหมดแล้วหมดแล้ว นะครับผมก็ปล่อยหมดเรียบร้อยนะครับผมกบนะครับจำนวน560ตัวนะครับผมแต่ว่า ตีเลขกลมๆก็คือประมาณ500ตัวนะครับผมที่จะเลี้ยงไว้ในบ่อขนาด2 คูณ 2 เมตร50นะครับก็จะเลี้ยงไว้จนโตจนเป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับ ในปีหน้าเลยนะครับผมก็อันนี้เป็นกบรุ่นแรกนะครับที่เพาะนะครับแล้วก็ คัดไว้ทำพ่อแม่พันธุ์นะครับเป็นกบในบ่อผมเองนะครับเพราะว่าส่วนมากนะครับก็คือมักจะ เพาะพันธุ์เองซะมากกว่านะครับน้อยมากนะครับที่จะไปหากบที่อื่นมาทำพ่อแม่พันธุ์นะครับแทบไม่มีเลยนะครับผมก็ ส่วนมากก็คือจะเพาะเองนะครับกรณีจำเป็นที่ต้องนำกบพ่อแม่พันธุ์จากที่อื่นนะครับมาเพื่อไขว้สายก็คือจะไปขอซื้อกับชาวบ้านนะครับมาแค่ประมาณ 2-3 คู่แล้วก็เอามาเพาะนะครับมาเพาะแล้วก็เลี้ยงเป็นกบเล็กไว้นะครับแล้วก็ พอถึงฤดูผสมพันธุ์เราค่อยจับมาผสมพันธุ์ไขว้สายนะครับผมก็อันนี้คือวิธีในการ คัดกบนะครับเพื่อเลี้ยงไว้ทำพ่อแม่พันธุ์แล้วก็ในการพัฒนานะครับกบ พ่อแม่พันธุ์นะครับของที่สวนนะครับที่ผมนะครับจะ เลี้ยงไว้นะครับในแต่ละปีนะครับในทุกๆปีนะครับที่ทำก็คือจะทำแบบนี้ตลอดนะครับผมเพื่อให้มีกบพ่อแม่พันธุ์ไว้ใช้นะครับให้เพียงพอในแต่ละปีนะครับแล้วก็ในการเลี้ยงก็ต้องมีการวางแผนด้วยนะครับว่าจะต้องใช้กบในรุ่นไหนปีไหนนะครับเลี้ยงถึงจะพร้อมนะครับในการผสมพันธุ์ในปีต่อๆไปเลยนะครับอันนี้เพิ่งปล่อยลงใหม่นะครับกบบางส่วนก็จะไปอยู่ตามขอบบ่อตามอะไรก็ไม่เป็นไรนะครับก็พยายามหาแพยางหรือไม้ไผ่นะครับไม้มาตีเป็นแพก็ได้นะครับส่วนผักบุ้งนะครับผักบุ้งก็ลงได้ในช่วงกบเล็กนะครับแต่ถ้าเกิดกบโตแล้วนะครับผมส่วนมากนะครับมันก็ จะมีปัญหานะครับเพราะว่ากบบางทีมันก็กระโดดกัดใบกัดอะไรมันด้วยนะครับแล้วก็ใบมันอาจจะเน่าเปื่อยเพราะว่ากบมันต้องตัวโตนะครับเวลามันเกาะมันขึ้นมางอยมาเกาะนะครับมันก็จะจมน้ำทำให้ผักบุ้งนะครับมันก็อาจจะช้ำแล้วก็อาจจะตายลงไปก็ทำให้ น้ำเสียได้นะครับผมเพราะนั้นนะครับถ้าเป็นไปได้ก็คือหาแพยางหรือไม้ไผ่นะครับไม้ไผ่มาผ่าเป็น 3-4 ซี่แล้วก็ตีนะครับตีตีตีแล้วก็ ใช้ขวดน้ำก็ได้น้ำอัดลมนะครับสอดเข้าไปตรงท้องมันก็จะ ลอยขึ้นมานะครับหรืออาจจะใช้โฟมหรือใช้อะไรก็ได้นะครับมาให้เขาเกาะให้เยอะที่สุดครับ การเลี้ยง กบ ในกระชังน้ำแบบนี้นะครับผม เรื่องความสะอาดของกบหรือการเปลี่ยนน้ำหรืออัตราการตายหรือโรคอะไรนี้จะค่อนข้างที่จะน้อยนะครับผมก็เดี๋ยวมีโอกาสนะครับผมเดี๋ยวจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับในการเลี้ยงกบแต่ละประเภทนะครับในบ่อปูนในท่อซีเมนต์ในกระชังบกกระชังน้ำนะครับแบบไหนดีไม่ดีอย่างไรนะครับหรือไปดูคลิปเก่าๆของผมได้นะครับเคยทำให้ดูแล้วนะครับผมเคยเลี้ยงให้ดูแล้วในทุกๆประเภทนะครับทุกๆบ่อนะครับไม่ว่าจะเป็นบ่อปูนนะครับหรือกระชังบกนะครับหรือกระชังน้ำนะครับหรือใน ท่อซีเมนต์นะครับผมก็ไปดูได้นะครับก็วันนี้นะครับมีโอกาสนะครับได้มา ย้ายกบนะครับรุ่นนี้นะครับกบที่เก็บไปทำพ่อแม่พันธุ์นะครับอายุประมาณ3 สัปดาห์นะครับย่างเข้าสัปดาห์ที่4แล้วนะครับผมก็มีตัวเล็กตัวโตปนกันบ้างนะครับเพราะว่าไม่ได้คัดไซส์นะครับเพราะว่ารุ่นนี้ไม่ได้เลี้ยงจำหน่ายหรือขุนไว้ขายหรืออะไรนะครับผมเพราะนั้นก็เลี้ยงไว้ทำพันธุ์ ก็คิดไว้ก็ประมาณจะเลี้ยงไว้ประมาณ300ตัวนี้มันประมาณ500ตัวก็เลยอาจจะมีการกินกันอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ตัวไหนแข็งแรงอยู่รอดปลอดภัยก็ ค่อยเป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับต่อไปเนาะนะครับผมก็ ท่านใดนะครับที่ต้องการที่จะแลกเปลี่ยนประสบการณ์เรื่องการเพาะกบเลี้ยงกบเลี้ยงลูกอ๊อดนะครับผมก็เข้ามา แชร์ประสบการณ์ได้นะครับหรือมาร่วมแลกเปลี่ยนกันได้หรือมา คอมเมนต์นะครับสอบถามในประเด็นต่างๆได้นะครับหรือไปดูคลิปเก่าๆย้อนหลังที่ผมทำไว้ก็ค่อนข้างเยอะนะครับผมสำหรับเรื่องการเลี้ยงกบการเพาะลูกอ๊อดการอนุบาลลูกกบต่างๆนะครับผมก็สามารถมาแชร์ข้อมูลแชร์ประสบการณ์ได้แล้วก็พิมพ์นะครับคำถามไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผมถ้ามีโอกาสนะครับผมจะ มาตอบคำถามในทุกๆคำถามในทุกๆคลิปนะครับถ้าสามารถตอบได้แล้วก็สามารถนำประสบการณ์นะครับมาแลกเปลี่ยนอาจจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผมเพราะว่าผมจะให้ความสำคัญกับคำถามที่พิมพ์ไว้นะครับ ในทุกๆคำถามแล้วก็ทุกๆคลิปนะครับเพราะว่าบางครั้งนะครับบางคนนะครับก็อาจจะต้องการ ความกระจ่างแจ้งบางอย่างนะครับอาจจะเส้นผมบางภูเขาบ้างนะครับเวลามีคนชี้แนะก็อาจ จะแก้ปัญหาได้นะครับบางทีเราอาจมีปัญหาเราสอบถามใครไม่ได้ก็เข้ามาสอบถามได้นะครับพิมพ์ไว้นะครับผมมาตอบนะครับ ตอบทุกคอมเมนต์ด้วยนะครับก็อาจจะตอบช้าตอบเร็วก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ากิจกรรมเยอะนะครับส่วนมากก็คือเน้นตอบช่วงกลางคืนนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามคอยให้กำลังใจครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ